มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาไว เจ๊ฟองเบียร์ให้มาแล้ว สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเลยค่ะ เลขเจ๊ฟองเบียร์ สิบหก มีนาคม หกห้า นะคะ เรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะสำหรับเจ๊ฟองเบียร์ ผู้ที่ให้แนวทางเลขคนดังนะคะ ที่ล่าสุดค่ะหลังจากผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจบสิ้นไป ก็ทำให้เหล่านักเสี่ยงโชคที่ติดตามเจ๊ฟองเบียร์ต้องเฮกันดังนะคะ เพราะว่าผลการออกรางวัลนั้นเข้าเลขแนวทางที่เจ๊ฟองเบียร์ค่อนข้างที่จะแม่นพอสมควรค่ะ และอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเองมีเลขของเจ๊ฟองเบียร์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ